สวัสดีค่ะคุณปิง
ครับครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
อ่าที่ short ไว้ปิดได้ยัง
ไม่ปิดไม่ต้องปิดหรอกครับก็อย่างที่บอก
อ่ะอ่ะปิงสู้ตายค่ะพี่น้อง
อ๋อเพราะว่าที่ short ไว้เราคุยกันเราว่าเราจะถือไว้ยาวๆนะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของหุ้นเองเนี่ยก็ก็เป็นไปอย่างที่คิดไว้ว่า
โอ้ยตายละตายละอ่ะตอน ค่ะ
ไม่ต้องไปตกใจขายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เด้งขึ้นมาให้เรานะครับได้ได้มาตัดสินใจกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ก็ปรากฏว่าตัวที่เราคุยกันเมื่อเช้าเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เด้งกันขึ้นมาหมด
ค่ะ ตัวตัวไหนมั่งเด้งตัวที่ไม่เด้งตัวไหน
นะครับ อ่า BLA นะครับจากเมื่อเช้าที่ลงเยอะๆอ่ะตอนนี้ก็ฟื้นกลับขึ้นมานะครับตัวลิฟเอยตัว
ค่ะ
JMT เอยนะครับ เอ่อเมกาอาจจะไม่ค่อยฟื้นมากแต่เดี๋ยวก็คงมานะครับเพราะฉะนั้นภาพของหุ้นตอนนี้เนี่ยคือคิดว่ายังอยู่ในกรอบที่เราคุยกันก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับถึง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ยังเอาได้อยู่ แล้วก็หุ้นหลายๆตัวก็เด้งขึ้นมานะครับก็เป็นไปอย่างที่คาดหวังแต่ว่าถามว่าสบายใจไหมก็คงไม่เพราะว่า เอ่อเห็นตลาดในภูมิภาคนะครับอย่างเช่นฟิลิปปินส์อินโดที่มันโดนขายเนี่ย
ค่ะ
ผมก็เป็นความเสี่ยงว่าเราอาจจะได้เจอเหตุการณ์ fund outflow เหมือนกันก็ก็ยังก็ยังต้องระวังอยู่นะครับ
อินโดโดนขายบ้านเราก็ยังไม่โดนเนาะ
ครับครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เราก็ผมก็คิดว่าอย่างวันนี้มูลค่าการซื้อขายมันน้อยนะครับก็แปลว่าแรงขายยังไม่ได้เอาจริง
โอเค
เอ่อในขณะเดียวกันแรงซื้อก็ยังพอมีสู้อยู่เพราะว่านักลงทุนในประเทศส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือไม่ค่อยมีใครอยากจะขายหรือไม่กล้าขายเพราะว่าขายแล้วมันก็ขึ้นอย่างที่เราเห็นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลักษณะของการขายคือไม่อยากให้ขายตอนตกใจนะครับรอมันเด้งขึ้นมาเรามีสติดีๆเราค่อยตัดสินใจค่อยๆทยอยขายดีกว่านะครับ
โอเค อ่าอ่าหุ้นที่แนะนำ BLA นะคะสู้ต่อไป
คือต่อไปอ่า
สู้ต่อไป
เจ เอ็ม ที ก็ราคาตรงนี้ก็ถือว่า น่าเอานะพี่ผมว่านะ
ตัวไหนนะ
JMT
A อะไรนะ
JMT
อ๋อ JMT โทษที J-Mart กลุ่มนั้นเนาะอ่า
ใช่ ใช่ก็เนี่ยเอ่อหล่นลงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะละ
เจ เอ็มที สิบสี่บาทหก
ถ้าเราไปดูงบเนี่ยก็จะเห็นได้ว่างบมันค่อนข้างดีมากนะครับแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยในพอร์ตเขาก็มีการซื้อหนี้เข้ามาเพื่อเตรียมบริหารเยอะ
อืมอืม
นะครับเราก็ยังเป็นหุ้นที่เอ่อเงินสดในมือดีพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องก่อหนี้เพิ่มแล้วก็สามารถใช้เงินสดไปซื้อหนี้มาบริหารได้อีกเยอะ
อืม
อ่าก็ยังคิดว่าผลประกอบการเขาน่าจะพลิกฟื้นได้ในครึ่งปีหลังแล้วก็เติบโตต่อเนื่องปีหน้า และราคาตรงนี้ผมว่า ก็ลงมาเยอะไป
จ้า
นะครับก็สามารถเก็บได้นะครับ เจเอ็ม
ค่ะ
ที
JMT ปิงให้ช้อนเลยนะเมกะก็ให้ช้อนใช่ไหมคะสิบเก้าบาท
ครับ เอ่อเมกะก็เป็นหุ้นเรียกได้ว่า หุ้น long term ตัวหนึ่งที่สามารถคาดหวังได้ยาวๆนะครับพี่ก็ถือได้ซื้อได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ อ่าตัวนี้ถือได้สิ
ส่วนหุ้นเอ บี ซี ของพี่นี่ตอนนี้มัน
อะไรคะ
สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยเมื่อกี้เพิ่งเห็นหุ้น เอ บี ซี ของพี่นะฮะ
เอาเอาเอามามามายุ่งอะไรกับ เอ บี ซี พี่ <laughs> อ่ะปิงนี่
<laughs> ครับครับก็
อ่าสุดติ่งกระดิ่งแมวอ่ะปิงอย่าลืมเรื่องราวของไอ้
โดยสรุปแล้ว
bid offer ด้วยนะอ่ะปิงนะ
ครับครับก็โดยสรุปแล้วเนี่ยผมว่า JMT ก็ถือเก็บได้นะตรงนี้ราคามันก็ลงมาต่ำดีนะครับแล้วก็เอ่อตัว เมกาเอยลิทเอย BLA เอยนะครับก็ยังเป็นชุดหุ้นที่ยังถือไปก่อนนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ
อ่า ปิงดู bid offer สุดติ่งกระดิ่งแมวเก็บไว้ไปสอนพี่วันที่ยี่สิบแปดด้วยนะ
อ๋อครับได้ครับ
<laughs> ของจริง <laughs> อ่ะแต่ปิงมองตลาดก็ยังไม่สบายใจนะคะ
ไม่ครับไม่ครับเพราะฉะนั้นถ้ามี short อยู่ก็ถือถือไปนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยมันจะไปรีบร้อนขายไม่ต้องนะครับพี่มันต้องรอจังหวะมันนิดนึง
อืม ไม่ต้องรีบร้อนขายเนาะ
ครับครับ
อืม พี่เห็นพี่กวีเดินสายเชียร์เมกะตอนนี้ตายแล้วปิงแก
ครับ ผมก็ชอบครับเมกะครับ
<laughs> อ่ะผมก็ชอบครับ ปิงยังชอบอยู่นะเมกะนะฮะ
ครับครับ
เห็นลูกพี่เขาเดินสายเชียร์อยู่
ครับ ครับ
อืมอืมก็ตลาดก็เห็นเอสบอกว่าฟุตซี่ร้อยจะเข้าอ่ะปิงทำไมปิงไม่ดูตามเอสมั่งอ่ะ
เออเข้าก็จริงแต่ว่า
ไปฟุตซี่เด็ก
ตอนนี้มันเป็นแค่ที่คาดการณ์เท่านั้นเองว่าหุ้นอะไรจะถูกเพิ่มน้ำหนักบ้างนะครับพี่มันก็ยังไม่ได้เป็นทางการเดี๋ยวก็คงลองรอครับรอรอประกาศเอาวันคืนนี้แล้วก็ไม่ก็วันพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้นะครับไม่ต้องรีบรอเขาประกาศก่อนครับ
อืม อืม ค่ะได้อ่ะมีคนทวงนั่นทวงนี่นะฮะ เวลาถามหุ้นปิงต้องถามจุด cut loss ไหมคะ คุณปิงครับ
ณตอนนี้รอเด้งขึ้นมาแล้วทยอยขายครับไม่ต้องไม่ไม่รอลงแล้วขาย
อืม
ครับ
อืมอืมอ่ะ ตามที่ตามปิงนะฮะ JMT ก็ยังไม่ cut เมกายังไม่ cut ปิง
ครับ
ชัวร์นะ
ครับ
cut ถ้ามันดูไม่ได้ก็บอกด้วยนะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะปิง
ครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ